พี่น้อง Taewหาเห็ดอยู่ในป่าหญ้าจ้า ป่าหญ้ากับหญ้าอีหลีได้จ้าพี่น้อง Taewพ้อแล้วสองดอกจ้าสามดอก นี่จ้า งามงาม หนึ่งดอก นี่จ้า อีกดอกหนึ่งบอกน้องอลันมาเก็บกับโบเก็บเพิ่นขี้คร้านแล้วว่าซั่น นี่ จ้างามงามเลยจ้า ป้าสวยๆเลยจ้าพี่น้อง สวยงามมาก ขาบักใหญ่ๆตันๆจ้า ป้าสวยมากเลยจ้ะ อยู่ในป่าหญ้าอีหลีดิจ้ะนี่ งามแห้ง นี่จ้ะครับ
Soll ich dann so? Hopp, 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 hopp.
จุขา พ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ดอกงามงามตาฮักตาหักจ้าเห็ด น่ารักมากเลย สวยงามมากๆเลยจ้า เกิดอยู่ใต้ต้นนั้นบลูเบอร์รี่ไหมจ้า เอาออกหลายนิดนึงแล้วจ้าพี่น้องเพราะว่า เป็นเหลืองๆจังไดหอนเฮียนกับไปออกคือเก่าจ้า เพิ่นเกิดอยู่ในเงา อันต้นไม้จ้าแล้วก็ มอดทับเพิ่นอีกค่ะ โอ้โห คือสวยเถอะจ้าคุณ ยิ้มให้อีกเอายิ้ม ยิ้มให้อีก <laughs> น่ารัก ใหญ่ นางพญาเห็ด สวยมากจ้าถ้าบ่อยากหนัก ก็คือเฮาแกะเอาจังซี่จ้ะ ถ้าบ่อยากหนัก เห็ดรุ่นนี้จะเอาไปย่างกับหม้ออบลมร้อนจ้ะ หม้อไร้น้ำมันแม่จ้ะ เอาไปย่างแล้วก็ตำ น้ำพริกแจ่วเห็ดจ้ะ จ้าจ้าพี่น้องมื้อนี้พ้อเห็ดตั้งแต่อยู่ในป่าหญ้าจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง นอนอยู่นั่นจ้ะพี่น้อง สามดอกนี่งามคักจ้ะพี่น้องแต่เราบ่อยากเก็บสะอ่อนคัก มื้อนั้นพ้อเห็ดอัน แฝดสามดอกอยู่นี่ละจ้า พาดงามแฮงพี่น้อง พาดสวยมากเลยจ้ะ สวยงามมากจ้า นี่จ้า อีกดอกหนึ่งมันนอนอยู่ อืมพี่น้องข้างหน้างามจ้า นางฟ้า <laughs> ซาตานงามขนาดจ้า นี่จ้าวิธีการหาเห็ด <laughs> หาเห็ดในป่าหญ้าจ้าหาจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง คุณจ้าพี่น้องดอกนี่อยู่ในอั่น อยู่ในป่าหญ้าคักๆไหมจ้า ดอกงามเป็นตะแกงแสบขนาดจ้าดอกนี่ งามบ่มีหม่องตีเลยจ้า นี่ ป๊าดตอนแต่วันเปิดหญ้ามาพร จนตกใจจ้ามันงามแห้ง พุ่นพี่น้อง มีรอยนิดเดียวหนึ่งจ้านี่ ขอบ ขอบก็ขาวนี่งามคักจ้าเบิ่งหมวกสีน้ำตาล พันขาอ้วนๆ สวยงามมากเลย ป๊าดพี่น้องจ้า แต่ว่าดอกนี่ที่แต้วพ้อแต่กี้งามคักแล้วจ้า เบิ่งข้างๆกัน เกิดอยู่ใกล้ๆกันจ้าอยู่ในป่าหญ้ากัน งามแฮงจ้า สวยมาก ขาก็งามหมวกก็งามจ้าแต่ละมักอันที่เพิ่นมีขอบขาวๆนี่แหมจ้างามๆจักพันธุ์อิหยังก็บ่รู้ สวยงามมากๆ หาเห็ดท่ามกลางป่าหญ้าอีหลีเด้อจ้าพี่น้องนี่ ป๊าดพี่น้องดอกนี่เกิดอยู่ในป่าหญ้าจ้าพี่น้องย่างผ่านมาแล้วสามรอบบ่เห็นจ้า ป๊าดแน่นแก่นๆเลยจ้าพี่น้องเบิ่งกำก็บ่หุ้มจ้า กำก็ไม่หุ้ม พุ่นป๊าด ฝ่ามือหนึ่งพอดีจ้า ป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่ สวยมาก สวยมากป๊าด ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่จ้าคุณ ป๊าด อยู่ในหมอดป๊าดพี่น้อง เอ้ยขาอ้วนบักคักจ้า ป๊าด สวยงามมาก พูน่ะจ้าบ่มีรอยแมลงกัดเลยจ้า สีหมวกก็งาม ป๊าดงามแฮงดอกนี้ เสียงเครื่องบินจ้ะ ป๊าด แปรงอันนี้ดีดีจ้ะ ทำความสะอาด สะอาดเร็วมาก ขาขาวจั๊วะ ป๊าดสวยๆเลยจ้าดอกนี่ อยู่ใต้กิ่งไม้ อืม สวยงามมากจ้ะ ป๊าดดอกนี่จ้ะ อยู่ในกองฟืนจ้ะพี่น้อง งามแฮง สวยงามมากจ้ะ แดดส่องเพิ่น สวยงาม พอสองดอกจ้ะพี่น้อง นี่ หนึ่งดอก สองดอก นี่จ้ะ มื้อนี้หอยทากบ่ค่อยหลายจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้ฝนตกแหมจ้ะ จ้ะ ถ้ามื้อใดฝนตกนี่หอยทากหลายคักจ้ะพี่น้อง บางเทื่อแต้วถ่ายคลิปแต้วบ่เห็นจ้ะ มาเห็นอีกเทื่อตอนอยู่ในตะกร้า ในกระตากับตอนนั้นตัดต่อคลิปจ้ะ
บ่ได้ยางมันหลายเนาะไผสิไปอยากตัดไผสิไปอยากเอามันหลาย
เว้าไปลองเห็นเบิ่งเลย
เอานี่ใส่นี่ใส่กระตานี่
ลองเห็นเบิ่งแน่หั่นนะ
กระตานี่มื้อแลงจะจะไปขึ้นข่อย
มีกฎมีเกณฑ์อีกบาด
ยินบ่ จะเอาไปขึ้นพี่นิ้งอยู่บ้านได้แต่
ป๊าดดอกนี้งาม
อ๋อ
อยู่แห้งๆแม่นบ่
อ๋อมันอยู่จังใด
แม่นอยู่อยู่แคม
น่ะมันอยู่เฮ็ดออกข้างทางนี่มาแต่วยังเก็บมา
อยู่ข้างทาง
อืม ดอกนี้ป๊าดใหญ่ๆ
ป้า อวบคัก
เสียงก็ยังแก่นๆเนาะ แข็งอีหลีบ่นี่ดอกนี้
แข็งอีหลีแข็งอีหลี
บ่หักติ
บ่
ป๊าดงามเนาะ สามดอก พันธุ์เดียวกันเลย
อยู่นำกันอยู่นำกัน พุ่นน่ะโอ้ยเสียง
ป๊าด
เออเขาลืมตบเนาะแต่
อันนี้ อันนี้บ่ผ่านแล้ว
ป๊าดพี่น้องจ้ะ พ้อเห็ด
ได้แต่ขาได้แต่ขา
สี่ดอกเท่าเท่าจ้ะ
เอาเอาอยู่บ่ขาก็ได้
นี่ล่ะเฮ็ดมันออกสิละบ่
เห็ดเริ่มวายแล้วใหญ่
อ๋อ
คนมาเก็บกับพระท่านเห็ดจ้ะเห็ดใหญ่ไว อากาศอุ่น
มันมา